สวัสดีครับ วันนี้ไปไหว้พระนะครับ ไหว้พระที่ไหนก็คือ ไปไหว้พระที่จังหวัดอยุธยาครับ ไหว้พระที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าไปช่วงปีใหม่เนี่ยคนจะเยอะและก็แน่นด้วยนะครับ ซึ่ง ก็คงไม่ได้จะไม่สะดวกนะครับในการเดินทางไปไหว้พระ เพราะว่าการไป ไหว้พระในวันที่คนเยอะนะครับ คือเราเป็นไปถ่ายคลิปด้วยเนี่ยก็คงจะลำบากหน่อยนะครับ ไหว้พระที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับของ เอ่อจังหวัดอยุธยานี่นะครับ จริงๆก็ไปมาหลายวันแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีเวลา นะครับที่จะอัพเพราะว่า ไปโน่นไปนี่ไปธุระนี่ก็นานพอสมควรนะครับ ที่จะ เอาคลิปหรือว่าอัปโหลดคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าเดินทางไปไหนมาบ้างนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ คือ อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอยุธยานะครับตำบลสวนพลู ตำบลคลองสวนพลูอำเภอเมืองจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งภายในก็จะมีเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ โบราณสถาน ที่สวยงามเก่าแก่นะครับ ซึ่งจะเป็น ที่ถูกอกถูกใจสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนไทยหรือว่าต่างชาตินะครับ รวมถึง เอเชียแล้วก็ฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยก็มากันเยอะนะครับ ไอ้ที่ถ่ายทำหรือว่า วันที่ไปเนี่ย ก็เยอะอยู่นะครับสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ว่าในส่วนตัวของ แอดมิ <coughs> เองนะครับ ก็จะไป พยายามไปถ่ายทำที่คนค่อนข้างจะน้อย เพราะว่าจะได้ภาพสวยๆ แล้วก็ภาพที่ถูกใจนะครับ มาฝาก สำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางสสปปลาว หรือว่าฝรั่ง ฝั่งยุโรปอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นี่ก็ ก็คอยดูกันอยู่นะครับสำหรับคลิป จากช่องผาซานชาแนลนะครับ มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ สำหรับจุดสนใจของ อวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ก็จะมีเนี่ยเจดีย์ ชัยมงคลอุโบสถ แล้วก็
ไปไปไหว้พระนะ
วิหารพระนอนนะครับ ซึ่งวันที่ไปนะครับก็ยังมี การบูรณะปฏิสังขรณ์หรือว่าปรับปรุง
อืมวัดวัดนี้แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็กลับ
บางจุดอยู่นะครับ ก็ไม่ได้สะดวกอะไรมากมาย แต่ก็โอเคก็ได้ได้ภาพสวยๆมา เยอะพอสมควรนะครับ ครับภาพบรรยายนะครับ ก็คือไม่รู้จะบรรยายอย่างไรนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวแล้วก็มีไกด์ คอยชี้แนะนะครับสำหรับคนต่างชาตินะครับ แต่สำหรับ คนไทยเราก็ไม่ต้องนะครับ ก็เดินดู ตามอัธยาศัยนะครับ ก็เห็นบอกว่านะ
แกพี่ถามเองเลยพี่ไม่ไหวแล้วพี่ขี้เกียจเดินหรือจะขึ้น
มีพระวิหารพระนอน พระบรมราชานุสาวรีย์
เออไป
พระนเรศวรมหาราชแต่ วันที่ไปก็ไม่ได้เลาะจนหมดนะครับ เพราะว่า คือ เราไม่รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหน แต่ว่าถ้าหากว่าใครจะไปไหว้พระในช่วงเทศกาล ปีใหม่นะครับ ก็ ไปกันได้เลยนะครับ จะไหว้พระเก้าวัดเจ็ดวัดห้าวัดนี่ก็วางโปรแกรมไปได้เลยนะครับ จังหวัดอยุธยาพร้อมหมด นะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับว่า คือไปจังหวัดเดียวก็คุ้มนะครับ ได้ไหว้หมดเลยนะครับ นะครับ อาดูภาพต่อนะครับ จะเห็นว่ามีต่างชาติก็ฝรั่งก็เป็นมาสนใจนะครับ ใน จุด ท่องเที่ยวที่จริงๆอ่ะสำหรับคนไทยอย่าง พวกเรานะครับ หรือว่าแอดมินเองก็จะเน้นหนักในเรื่องการไหว้พระ แต่ถ้าฝรั่งเขาจะ เน้นนะครับ เท่าๆที่ดูนะ ไม่ใช่ว่าที่ดูยังไง ถ้าสอบถามหรือว่าพูดปะพูดคุยเขาจะ ตะลึงใน ความงามหรือว่า ของพระ เขาก็จะดูพวกสถาปัตยกรรมนะครับ เก่าแก่โบราณอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ เขาก็จะ ไม่ได้เน้นว่าจะมาไหว้พระไหว้เจ้าอะไรหรอกนะครับ อันนี้เท่าที่คุยนะครับ ส่วนอาจจะมีบ้างก็เหมือนกันที่มาไหว้ แต่ส่วนใหญ่จะมาเดินดู ความงามสถาปัตยกรรมต่างๆ ภายในวัดมากกว่านะครับ อันนี้เท่าที่สังเกตนะครับ ครับตรงนี้ก็คือ เดินดูรอบๆนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้ามาแล้วก็อยากจะมาอีกนะครับที่นี่ เนี่ย ภาพมุมสูงถ้าส่ง ถ่ายลงไปข้างล่างก็จะเห็นภาพวิวทิวทัศน์ตามนี้เลยนะครับ ที่นี่เคยมาเป็นครั้งที่สองหรือที่สามเนี่ยจำไม่ได้นะครับ แต่ก็ บางครั้งก็ไม่มาไหว้พระอย่างเดียวไม่ได้มีการมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเลยนะครับ ก็ มาไหว้พระ ทุกๆเกือบทุกปีเลยถ้าว่างนะครับ แต่หากว่าช่วงไหน อ่า อย่าง สองสาม ปีที่แล้วนี่มันโควิดก็ไม่ได้มานะครับ จะมา บางปีก็ไหว้ห้าวัด บางทีก็เก้าวัดนะครับ แล้วแต่โอกาสแล้วแต่เวลา ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาในช่วงวันเทศกาลนะครับ มกรานี่ก็ ธันวาก็ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด นี่ก็คนแน่นแล้วนะครับ หนึ่ง สอง นี่ก็พอเบาบางหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือเท่าที่มีประสบการณ์นะครับ ที่ได้มาไหว้วัด ไหว้พระที่อยุธยานะครับ ทุกวัดจะแน่นขนาดไปด้วย นักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งคนไทยและต่าง ชาตินะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะมาไหว้พระก็แพลนได้เลยนะครับ ว่าจะมา จังหวัดนี้วันไหนอะไรยังไงนะครับ ก็วางโปรแกรมกันไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ว่าจะมา วันไหนวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ เรียงลำดับนะครับ ว่าจะไปวัดไหนก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ